สวัสดีค่ะ Good morning Determiner คำกำหนดนามตอนที่ 24 หัวข้อที่ 39 นะคะ A an the ไม่ใช้กำหนดนามที่เป็นธาตุสารเดิม ที่สามารถประกอบขึ้นเป็นอย่างอื่นอีกได้นะคะ เพราะว่าไม่สามารถนับจำนวนได้ เช่น water น้ำ rice ข้าว soil ดิน ชีสเนย และยังมีอื่นๆอีกนะคะ แต่ถ้ากำหนดนามเป็นหน่วยมาตราให้อยู่ในรูปเครื่องชั่งตวงวัด จนเรารู้ขนาดจำนวนปริมาณที่แน่นอนได้แล้ว เราก็สามารถใช้ the กำหนดนามได้นะคะ เช่น the four bottles of milk ค่ะ นมสี่ขวด the six cups of rice ข้าวหกถ้วยนะคะน้ำนะคะ มีอยู่ทั่วโลกไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ ไม่สามารถนับจำนวนได้นะคะ เราก็จะไม่ใช้ the กำหนดนาม rice ข้าวนะคะเม็ดเล็กมาก มีจำนวนมากทั่วไปเราก็ไม่สามารถนับจำนวนได้นะคะ เราก็จะไม่ใช้ determiner ใดๆกำหนดนาม แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้นะคะ อยู่ในรูปเครื่องชั่งตวงวัด เราสามารถกำหนดปริมาณที่แน่นอนได้แล้ว ก็ใช้ the กำหนดนามได้นะคะ อันนี้ก็กำหนดนามว่า milk สี่ขวดนะคะ นมสี่ขวดเราก็ใช้ the กำหนดนามได้ อันนี้ข้าวก็กำหนดนามได้แล้วว่ามีอยู่หกถ้วย ก็สามารถเป็นนามที่นับจำนวนได้นะคะ เป็น countable noun ได้นะคะ อันนี้เป็น uncountable noun นะคะ นับไม่ได้ อันนี้เป็น countable noun นับได้นะคะ ก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตมั่งมีเงินทองไม่เจ็บไข้นะคะ Good luck and good health to be rich. สวัสดีค่ะ Good morning.